CM Punk จะต้องเลิกปล้ำจริงหรือเปล่า หรือว่านี่คือบทสรุปของเรื่องราวระหว่าง CM Punk และก็ The Elite เรื่องราวนี้เป็นอย่างไรคลิปนี้ เรื่องมวยปล้ำ Wrestory มีเรื่องราวมาเล่าให้ฟังกันครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory นะครับ กลับมาพบกับผมโดโมเช่นเคยครับ กับคลิปที่เราจะหยิบเรื่องราวมวยปล้ำมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะมาใช้คำว่า ตอบคำถามไหมหรือว่าเรียกไงรายงานนะเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องราวของ CM Punk นะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยหลังจากที่มีดราม่าครั้งใหญ่กับ AEW กับ The Elite ที่เกิดขึ้นไปแล้วเนี่ยเขาจะต้องเลิกปล้ำตามข่าวจริงหรือเปล่า หรือแท้จริงแล้วเนี่ยมุมมองที่มีการรายงานออกมาเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราว่ากันเต็มๆในคลิปนี้นะครับนะคิดเห็นอะไรครับคิดว่า CM Punk จะกลับมวยปล้ำกลับมาปล้ำมวยปล้ำหรือเปล่า หรือว่าจะเลิกปล้ำไปเลยคอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างนะครับนะซึ่งก็แน่นอนครับสถานการณ์เราต้องย้อนให้ฟังนิดหน่อยนะเรียกว่าเป็นการปูเรื่องนิดหน่อย นะถึงเรื่องราวตรงนี้เผื่อใครตามไม่ทันเผื่อใครไม่ทราบจริงๆแล้วเนี่ยทางช่องของเราเนี่ยมีคลิปเก่าๆมากมายนะเกี่ยวกับเรื่องราวติดตามดราม่าเนี่ยระหว่าง CM Punk แล้วก็ The Elite เนี่ยนะครับมาแทบจะเสมอๆไม่ว่าจะเป็นคลิปแยก หรือจะเป็นคลิปใน Tag Talk Podcast ก็ต้องไล่ไทม์ไลน์กันเอานะซึ่งอย่างที่ทุกคนรู้ครับว่ามีการเรียกว่าตีกันหลังฉากในศึก All Out ที่ผ่านมาในวันที่ 4 กันยายน ซึ่งก็จะมีชื่อของนักมวยปล้ำหลายคนเข้าไปอยู่ร่วมด้วยก็คือ CM Punk แล้วก็ The Elite ซึ่ง The Elite ก็คือ Kenny Omega แล้วก็ The Young Bucks นะซึ่งก็มีชื่ออยู่ในนั้น แต่ว่าในความจริงแล้วเนี่ยนะฮะ คนผิดจริงๆก็คือ CM Punk นะตามที่เราได้ข้อสรุปนะตอนนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่าคนเอาแค่ว่าคนที่มีความเกี่ยวข้องในห้องนั้นเนี่ย ที่เป็นนักมวยปล้ำเนี่ยก็จะชัดหน่อยก็จะโดนแบนแล้วก็โดนปลดแชมป์กันไปเพราะว่า CM Punk เป็นแชมป์โลกของ AEW นะณตอนนั้นแล้วก็ The Elite เนี่ยเพิ่งได้แชมป์ Six Man Tag เป็นแชมป์ทีมแรกนะของเข็มขัดเส้นนี้ในคืนนั้นแหละที่ได้ใน All Out นั่นแหละนะครับซึ่งก็เรียบร้อยจบวันนั้นถูกแบนถูกปลดแชมป์ นะครับเราก็เลยไม่ได้เห็นพวกเขาเลยตั้งแต่นั้นมา ทีเนี้ยเราก็กำลังรอข้อสรุปอยู่ซึ่งเอาจริงเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าใครได้ตามข่าวมาอยู่อย่างตลอดเนี่ยนะครับ ก็น่าจะพอมองภาพเห็นว่าทางฝั่งของเรื่องราวตรงนี้เนี่ยนะฮะถ้าตามรายงานมาเรื่อยๆนะก็น่าจะมีโอกาสมากกว่าที่ว่าจะเป็น CM Punk จะต้องหายไปจาก AEW เพราะว่าเอาจริงแล้วตามรายงานคือว่าCM Punk เป็นคนเริ่มแล้วก็ตุ้มตาม ด้วยความกดกริ้วนะฮะส่วนจริงๆอย่าง Kenny Omega เขาก็ไม่ได้ไปตีใครด้วย นะ Kenny Omega แค่ไปช่วยหมาเอาหมาของ CM Punk ออกจากห้องแค่นั้นเอง ซึ่งมันก็ไม่ได้เกี่ยวกัน นะก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องตรงนี้ นะครับแต่ว่าก็ต้องโดนรวบไปด้วยโดนแบนไปด้วยเพราะว่ามันอยู่ในกลุ่มในห้องตรงนั้น นะฮะ ซึ่งเรื่องตรงนี้เนี่ยก็ใช้คำว่าก็ต้องรอจนกว่าจะได้ข้อสรุป นะครับซึ่งฝั่ง AEW เนี่ยมีทั้งไอ้ที่เอาเรียกว่าเอานักมวยปล้ำแต่ละคนทีละคนเนี่ยมาคุยมาสัมภาษณ์ใช่ไหมรวมถึงเอาหน่วยงานภายนอกมาจัดการสืบสวนสอบสวนด้วย นะครับ ซึ่งมันก็เลยใช้เวลาค่อนข้างจะนานกว่าที่เรื่องเนี่ยมันจะจบ นะฮะ แต่ว่าตอนนี้ถ้าเอาแค่บทสรุปเรื่องตรงนี้เนี่ยนะเราน่าจะได้บทสรุปแล้วว่า The Elite เนี่ยกำลังจะกลับมาที่ AEW นะซึ่งอย่างสัปดาห์ก่อนถ้าย้อนกลับไปเนี่ยนะหรือในสัปดาห์นี้ก็ตามก็จะมีคลิปที่เป็นการทีสว่าThe Elite กำลังจะกลับมา คือมันเป็นคลิปประมาณว่า มี The Elite แล้วก็อยู่ดี The Elite หายไปตัว E จาก AEW หายไปนู่นนี่นั่นมากมายที่เป็นคลิปออกมาที่เป็นการทีสหรือว่าอย่างสัปดาห์นี้ก็จะเป็นช็อตที่พวกเขาคว้าแชมป์แท็กทีม6คนใน All Out นั่นแหละนะครับ ซึ่งก็เหมือนแบบถูกลบไปเหมือนกันจากประวัติศาสตร์ของ AEW นะครับซึ่งในความเป็นจริงแล้วก็น่าจะเตรียมกลับมาแล้วแหละนะ ซึ่งคาดการณ์ว่าก็น่าจะเป็นเรื่องราวที่น่าจะได้กลับมาชิงแชมป์แท็กทีม6คนเพราะว่ามีการเอ่ยถึงและในช่วงสัปดาห์นี้เดี๋ยวก็ตามดูว่าเป็นอย่างไรนะ ถ้าให้คาดการณ์อาจจะได้กลับมาใน Full Gear จะถึงนี้นะเป็นศึกใหญ่ของ AEW นะครับอันนี้คือสัญญาณแรกที่ได้ข้อสรุปแล้วเรียบร้อย นะครับแต่จริงแล้วต้องบอกก่อนว่าข้อสรุปเนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้ข้อมูลครบถ้วนทั้งหมดเพราะว่า ฝั่ง AEW เองเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยากจะพูดคือเขาไม่อยากพูดแต่แรกแล้วไอ้เรื่องนี้นะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการแบนต่างๆคือนอกจากการปลดแชมป์เนี่ยเขาไม่ได้มีการพูดถึงตรงนี้เลยการแบนการพูดถึงอัปเดตต่างๆนานาหรือว่าแม้แต่การขอโทษแฟนมวยปล้ำหลายๆคนที่แบบจองตั๋วล่วงหน้าแล้วไม่ใช่คนตามข่าวมวยปล้ำอย่างเงี้ย นะครับอ้าวเฮ้ยจองไว้เสร็จแล้วอ้าวมาอีกทีเราไม่ได้ดู The Elite เว้ยเราไม่ได้ดู CM Punk เว้ยอะไรเงี้ย แต่ AEW เขาเลือกที่จะไม่พูดถึงเลยกับเรื่องตรงนี้ นะฮะซึ่งก็ตามนั้นเขาก็ไม่อยากพูดถึงแล้วเขาก็แบบบือๆไปนะก็ลงโทษไปตามที่เห็นสมควร นะฮะอ่ะ The Elite กำลังจะกลับมาแล้วเป็นหนึ่งสัญญาณที่บอกว่า CM Punk เนี่ยไปจาก AEW แน่นอนนะครับแน่นอน นะ อันต่อมาคือเพิ่งมาสัปดาห์นี้เลยเมื่อเช้าที่ผ่านมาโอ้โห นะฮะบูมบูมโคคาบาน่านะเข้ามาอยู่ในเนื้อเรื่องของคริสเจอริโก ซึ่งก็ย้อนให้ฟังนิดหน่อยว่าเรื่องราวของคริสเจอริโกเนี่ยนะก็จะเป็นการ ป้องกันแชมป์ Ring of Honor ซึ่งเขาถือครองอยู่นะโดยจะป้องกันกับอดีตแชมป์ Ring of Honor ทุกคน คุณจะเป็นแชมป์อะไรก็ได้แชมป์โลก แชมป์ทีวีแชมป์ pure แชมป์ tag team ต่างๆนานานะฮะใครก็ได้สุดท้ายเป็นโคคาบาน่าอดีตแชมป์ tag team ของ Ring of Honor เนี่ยนะฮะออกมารับคำท้าแล้วก็เจอกับคริสเจอริโกถามว่า มันเกี่ยวกับพังยังไงบ้าง คือเอาจริงแล้วเนี่ยโคคาบาน่ากับ CM Punk เนี่ยสามารถจะทำงานร่วมกันได้ในห้อง locker room เดียวกันนะ ก็คือมืออาชีพพออะแต่ว่านั่นแหละ มันก็เป็นสัญญาณหนึ่งเพราะว่าในช่วงสัปดาห์ก่อนเนี่ยคริสเจอริโก้เพิ่งมีข่าวว่าคริสเจอริโก้เนี่ย เป็นคนที่ไปบอกกับพังตรงๆเลยว่ามึงเนี่ยมันเป็นมะเร็งของห้อง locker room ของ AEW ด่ากันโดยตรงเลย นะซึ่งพังก็แบบ มันไม่ใช่เรื่องของมึงไงนู่นนี่นั่น นะฮะ แต่ก็นั่นแหละก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาที่มันเกิดขึ้นใน AEW ที่ผ่านมาทีเนี้ยเรามาถึงเรื่องราวที่ว่าแล้วCM Punk นะครับจะเลิกปล้ำจริงหรือเปล่าจะเลิกจากมวยปล้ำเลยจริงหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายคนตั้งคำถามว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงไหมหรือว่าเขาจะยังกลับมาหรือว่าเขาจะยังไงกันแน่เพราะว่ามันก็จะมีข่าวที่เราเคยรายงานไปที่มีเชื่อมโยงกับ WWE ถึงแม้ว่ามันจะยังบางมากๆก็ตาม นะครับในรายงานเนี่ยนะฮะเกี่ยวกับฝั่งที่มีการพูดถึงว่าเลิกปล้ำก่อนเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าในข่าวตรงนั้นเนี่ยมันรายงานในมุมไหนยังไงบ้าง นะครับซึ่งตอนนี้อาจจะพูดได้ว่า CM Punk น่าจะจบกับ AEW ไปแล้วแต่สำหรับอนาคตวงการมวยปล้ำก็ต้องว่ากันอีกทีหนึ่งซึ่งรายงานที่ว่าเกี่ยวกับฝั่งที่มีการพูดถึงว่า CM Punk เนี่ยน่าจะเลิกปล้ำนะเป็นรายงานจาก Wrestling Observer ซึ่งมีแขกรับเชิญก็คือ Nick Hausen Nick Hausen เนี่ยนะเป็นคนที่ เรียกว่า CM Punk เอ่ยถึงใน Media Scrum ใน All Out นะครับซึ่งพอเขาถูกพูดถึงเสร็จปั๊บแล้วพังมันก็ลากเข้าเรื่องแล้วมันก็ด่ากราดอย่างที่เราได้เห็นกัน ทีเนี้ยมันเป็นการแสดงความคิดเห็นของนิคฮาวเซนที่บอกว่า เขาเนี่ย มีคนที่เขารู้จักมีคนที่รู้จัก CM Punk บอกกับเขาว่า CM Punk อาจจะไม่ได้กลับมาปล้ำมวยปล้ำอีกต่อไปแล้ว นะครับซึ่งในนั้นนะเขาพูดเอาไว้ว่าเงินเนี่ยดูจะไม่ได้เป็นปัญหาเลยสำหรับ CM Punk เขามีโอกาสจะไปโลดแล่นในฮอลลีวูด คืออย่างตอนนี้เนี่ยสตีเฟน อเมลเนี่ย นะก็พยายามช่วยนะให้แสงกับเขา ในซีรีส์ Heels นะเป็นซีรีส์ Heels นะก็ผมว่าหลายคนน่าจะเคยดูนะครับ ซึ่งก็มีหลายคนเนี่ยที่รู้จักกับ CM Punk และบอกกับผมว่า CM Punk จะไม่ได้กลับมาปล้ำมวยปล้ำอีกต่อไปแล้ว นะครับ แต่ถ้าใครได้ฟังแบบเต็มอันนี้คือแบบเป็น quote สั้นๆเป็น quote สั้นๆถ้าคุณฟังแค่นี้คุณอาจจะเชื่อเลยว่าเฮ้ยอ้าว คนรู้จัก CM Punk เนี่ยบอกว่าเอ้ยพังจะเลิกปล้ำแล้วมันจะเลิกปล้ำแน่นอนแต่เราก็ยังไม่สามารถสรุปได้เพราะในคลิปตรงนั้นมันเป็นคลิปยาวประมาณ20กว่านาที แล้วก็มีการคุยระหว่างไบรอัน อัลวาเรสแล้วก็เดฟเมลเซอร์ นะคุยกันค่อนข้างยาวแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นเพียงแค่การแสดงความคิดเห็นเท่าที่นิคฮาวเซนจะได้รับข้อมูลมานะครับเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรการันตีว่า CM Punk จะเลิกปล้ำมวยปล้ำแล้ว นะครับไม่มีอะไรการันตีได้ นะฮะ ส่วนอีกอันนึงที่บอกว่าน่าจะยังไม่ได้เลิกปล้ำ ก็คือรายงานของไฟฟู นะฮะ รายงานไฟฟูนะครับเปิดเผยว่า ถ้าในตอนนี้เนี่ยนะไม่มีแผนหรอกที่จะเอา CM Punk กลับมาที่สมาคมที่ว่าก็คือ AEW นะฮะ หนึ่งในแหล่งข่าวใกล้ชิดบอกว่า CM Punk เนี่ยไม่ปิด เกี่ยวกับมวยปล้ำถ้าจะกลับมาปล้ำอีก นะเขาสามารถกลับมาปล้ำได้ และตอนนี้เนี่ยนะฮะ he got the wrestling bug again ก็คือติดบั๊กก็คือมันติดบั๊กอ่ะ ไม่ได้อ่ะเจ็บ หลักๆคือตอนนี้คือเจ็บ นะซึ่งถ้าลองดู2ข่าวนะสรุปในภาพรวม นะครับตอนนี้เนี่ยที่เราสามารถสรุปได้คือยังต้องรอต่อไป นะเพราะว่าไม่ได้พูดถึงตรงกันอีกอย่างหนึ่งคือว่าอย่างที่บอกว่าของนิคฮาวเซนเนี่ยมันยังล่องลอยอยู่เพราะว่า มันยืนยันไม่ได้อะถูกไหมฮะ ส่วนในฝั่งไฟฟูเขาก็บอกว่าได้รับข้อมูลมาเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ ติดบั๊กก็คือบาดเจ็บอยู่ซึ่งไออาการบาดเจ็บ CM Punk เนี่ยมันก็เจ็บยาวซะด้วย นะ CM Punk เจ็บยาว นะครับ ซึ่งน่าจะกลับมาจริงแบบเอาแบบหายเจ็บเลยนะก็น่าจะปีหน้านู้น เพราะนั้นตอนนี้เรายังสรุปอะไรไม่ได้ 100% ว่า CM Punk จะเลิกปล้ำเลยหรือเปล่ามันอยู่ที่ตัวเขาเป็นคนเลือก เหมือนกับตอนที่เขาหายไป 2014 จนกลับมาปีที่แล้ว เขาก็เป็นคนเลือกเองเขาสามารถกลับมาปล้ำได้ทุกเมื่อแหละ ในช่วงปีที่ผ่านมาถูกไหมแต่เขาเลือกที่จะกลับมาปีที่แล้วมาอยู่กับ AEW อะไรเงี้ย นะครับอะไรทำนองนั้นซึ่งถามว่ายืนยันได้ไหมว่าเลิกปล้ำแล้ว ยังยืนยันไม่ได้อาจจะหายเจ็บแล้วโผล่กลับมาที่ WWE ก็ได้หรือจะยังไงก็เดี๋ยวก็ไปติดตามกันต่อว่ามันจะออกมาแบบไหนยังไงบ้าง นะฮะซึ่งถามผมผมก็มองว่า มันไม่มีอะไร official อะ CM Punk ไม่ได้ออกมาพูดนี่กูไม่ปล้ำแล้ว อยู่ที่อารมณ์อยู่ที่ feel เขาอะนะ เออ อะไรก็ติดตามมันต่อว่าเรื่องราวเป็นอย่างไร แต่ว่าไอตอนจบของเรื่องราวระหว่าง CM Punk และ The Elite ก็น่าจะจบประมาณนี้ นะครับ ที่เป็นดราม่ากันหลังฉากใน All Out เนาะ นะคิดเห็นอย่างไรครับ คอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างนะ คิดว่า CM Punk เนี่ยจะกลับมาปล้ำมวยปล้ำอีกหรือเปล่า หรือว่าเขาจะเลิกปล้ำไปแล้วนะก็ลองคอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างนะครับนะก็แล้วก็ฝากด้วยครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ครับ คลิปนี้ผมโดโมแล้วก็ช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ